อันนี้ก็คือกวางลีเดียนะครับ กวางลีเดียนะครับ เป็น เขาเรียกว่าเป็นการอนุรักษ์นะครับ จะหาดูได้ยากนะครับ บอกได้เลยนะครับ น่ารักมากนะครับ บอกได้เลยว่าเป็นสัตว์สงวนนะครับ หายากนะครับ ในโลกนี้จะกำลังหมดไปแล้วนะครับ <laughs> นี่ก็มีโอกาสได้มาชมนะครับ ธรรมชาติที่สวยงามนะครับ มีกวางด้วยนะครับ อันนี้เป็นสัตว์สงวนนะครับ มีอายุนะครับ นี่ก็ประมาณสัก 2 ปีนะครับ ประมาณนี้ 2 ถึง 3 ปีนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ สำหรับกวางลีเดียนะครับ ก็อย่าลืมติดตามนะครับ อภิชาญChannel 99 ขอบคุณครับ